ภัยในวันนี้นะคะพาไปที่พัทยาเห็นว่าช่วงเดือนธันวาคมนี้พัทยาจะเปลี่ยนไปนะคะมีมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าจะมีสายตรวจที่เดินตรวจตาตามชายหาดนะคะไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้กับคุณกรกมลอักษรเดชค่ะ
สายตรวจ เอ ที วี สายตรวจจักรยาน และสายตรวจ เซกเวย์เป็นหนึ่งในสายตรวจชายหาดค่ะที่จะคอยดูแลความปลอดภัย แล้วก็ดูแลให้บริการนักท่องเที่ยว เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการมาท่องเที่ยวที่เมืองพัทยาแห่งนี้ค่ะ ปัญหาล้วงกระเป๋าปัญหาทำร้ายนักท่องเที่ยว ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวอยู่บ่อยครั้ง โครงการสายตรวจชายหาด ได้นำร่องดูแลนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาช่วงไฮซีซั่นนี้ ให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยบูรณาการกำลังร่วมกับหลายหน่วยงาน กำหนดมาตรการป้องกัน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยว
ก็ได้ขอความร่วมมือ จากภาคเอกชนในการดูแลนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยว ดุจ ดุจญาติมิตร แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักท่องเที่ยวจะมีความมั่นใจ ในความปลอดภัย
สายตรวจชายหาดจะดูแลความปลอดภัยตั้งแต่ชายหาดพัทยาเหนือ ถึงปากทางเข้า Walking Street ระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร จะมีชุดสายตรวจเดินเท้า สายตรวจจักรยาน สายตรวจเซกเวย์ สายตรวจรถไฟฟ้า สายตรวจรถ เอ ที วี และสายตรวจตำรวจม้า ออกตรวจตราตลอดแนวชายหาด ซึ่งจะแต่งกายด้วยเสื้อคอปกสีส้ม พร้อมอุปกรณ์สื่อสาร สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่พบเห็น
มีมาสคอตในการเป็นเชิงสัญลักษณ์ เป็นรูปปลาโลมาสีส้ม นะครับ เพื่อดูแลนักท่องเที่ยว ใช้ชื่อว่ามิสเตอร์แคคุณ มิสเตอร์แคคุณดูแลคุณ เพื่อเพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ว่าตรงนี้ คือชุดของตำรวจนะเป็นสีส้ม
กำลังสายตรวจผันละ สิบสี่ คน จะประจำจุดบริการ สาม จุด บริเวณท่าเทียบเรือเก่า บริเวณซอย สิบสาม และซอย หก ส่วนที่กำลังตำรวจและอาสาสมัคร ดูแลนักท่องเที่ยวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีนักท่องเที่ยวมาแจ้งความหรือว่ามา ติชมนะครับค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าเป็นอะไรที่แปลกตานะครับตามนโยบายของท่านผู้บังคับการนะครับก็คือเป็นอะไรที่แปลกตาแล้วก็ได้รับแจ้งเหตุได้เข้าถึงเข้าถึงเหตุได้รวดเร็วนะครับคือไม่ต้องไปถึงที่โรงพักนะครับสามารถแจ้งเหตุตรงนี้และสามารถระงับเหตุได้เลยนะครับเป็นที่เป็นที่ชื่นชมเป็นที่ได้รับคำชมอย่างยิ่งครับ
ขวัญชัยสุดโตถ่ายภาพ กรกมลอักษรเดช เนชั่นระวังภัย รายงาน
ขอบคุณนะครับคุณกรกมลครับอย่างน้อยนักท่องเที่ยวก็จะให้ความมั่นใจมากขึ้นเวลาท่องเที่ยวที่พัทยานะครับคราวนี้ครับพา